สอนทำชุดจีนทั้งชายและหญิง0 Robux สำหรับใส่เองง่ายๆ กดไปที่ตรงนี้ จากนั้นกดต่อที่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการ กดที่มาดาวน์โหลดค่ะ เท่านี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะได้รูปเสื้อทีเชิ้ตแบบชัดๆไปเลยนะคะ เราเนี่ยวาดไว้ทั้งเสื้อผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงเลยนะคะ จากนั้นให้เข้ามาในแอป ibisPaint หรือแอปที่ทุกคนถนัด กดที่รูปบวก กดนำเข้ารูปภาพ จากนั้นกดที่รูปภาพที่เราต้องการนำมาทำเป็นเสื้อทีเชิ้ต กดตรงนี้ กดเพิ่ม layer กดลาก layer มาทางด้านล่าง กดที่ layer ด้านบน จากนั้นกดต่อที่ตรงนี้ กดเบลอแนวเส้น กลับมาที่ layer เดิมของเรา จากนั้นก็มาลงสีกันเลยนะคะ เราเนี่ยจะลงเป็นสีแดงแบบนี้นะ ส่วนตรงกระดุมเนี่ยก็จะใช้เป็นสีทองค่ะ จริงๆแล้วมันคือสีเหลืองนะคะ แต่เมื่อระบายไปแล้วเนี่ยมันก็ดูคล้ายๆว่าจะเป็นสีทองได้อยู่ ระบายสีตามใจชอบได้เลยนะคะ เมื่อเราระบายกระดุมไปเม็ดนึงแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเสียเวลาวาดใหม่เลยค่ะ เพียงแค่เรากดตรงนี้ กดคัดลอก layer จากนั้นให้มากดที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลากไปวางให้พอดีเลยค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้กระดุมอีกเม็ดหนึ่งมา โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาวาดใหม่เลยค่ะ เราเนี่ยสามารถทำให้สีมันเท่เพิ่มเติมได้โดยการกดที่ตรงนี้ จากนั้นกดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน และเราเนี่ยยังสามารถตกแต่งได้อีกเพิ่มเติมโดยการใช้ brush ของทางแอปนะคะ ก็จะมี brush มากมายให้เราได้เลือกเลยค่ะ และที่มันล็อกอยู่นะคะ เราก็สามารถดูโฆษณา1ครั้งเพื่อปลดล็อก 18 ชั่วโมงได้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะเอาดอกไม้มาตกแต่งอย่างนี้เลยนะคะทุกคน น่ารักไหม เราเนี่ยจะทำทั้งเสื้อผู้ชายแล้วก็เสื้อผู้หญิงเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยให้กดที่ตรงนี้ค่ะ กดบันทึกภาพเป็น PNG จากนั้นให้เข้ามาที่ Roblox กดที่จุด3จุด เลื่อนลงมาทางด้านล่าง กดที่คำว่า Create จากนั้นกดที่ขีด3ขีด กดที่ Creation กดที่ Avatar Item จากนั้นกดที่ Upload Asset ค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นคำว่า T-shirt นะคะ กดที่คำว่า Upload เลือกรูปภาพของเรา ใส่ข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นมากดที่ Upload ค่ะ เท่านี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับชุดจีนของเรา นี่เลยนะ ให้เรามากดที่ skin จากนั้นกดที่คำว่า Advanced เลือกสีตัวให้เป็นสีที่ตรงกับชุดของเรานะคะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกสีขาได้เลยนะ ก็จะดูเป็นกระโปรงนะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยจะใส่เป็นกางเกงอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดจีนผู้ชายที่เราทำมานะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยเท่ไหม เราเนี่ยชอบมากๆเลยนะ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะชอบเหมือนกันนะคะ